สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Tawanchay in Norway เก่าจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่จ้าสตรอเบอรี่พี่น้อง สตรอเบอรี่ป่าเนาะ ว่าสิบ่เก็บมันแล้วว่าซั้น มันก็หลายล่อตาล่อใจคักโพดพี่น้อง ก็เลย เก็บซะดอก คันแข้ว บัดทีนี้มันมันใหญ่เต็มที่เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะนั่งเก็บเลย จ้ะ สุดสุดสตรอเบอรี่ป่าอยู่จ้ะแต่ว่าหั้นบ่ได้อยู่ในป่า จ้ะ นั่งเอาเลยพี่น้อง ยืนบ่ไหวดอกรุ่นนี้ สิเป็นลม ป๊าดพู้นน่ะ เน็กจน ขี้แตกแป๊ด หลายแรงจ้ะพี่น้อง หม้องนี้เคยเอาไปแล้วจ้ะตลับหนึ่ง ว่าสิบ่เอาแล้วล่ะ มันหลายเว้ย เฮ้ย อิหยังล่ะ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง ถ้าตัดไปก็แสดงว่า อั่น ความจำเต็มเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิได้ส่ำ ส่ำนี้แหละจ้ะ จนกว่าสิไปตัดต่อวิดีโอแล้ว ค่อยสิ อั่น ถ่ายได้ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดสิบ่เก็บเนาะสู มันล่อตาล่อใจอีหลีเดะ จ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่